ศรฐีพระบาลีกล่าวว่าชื่อว่ามักขมา นบแน่นอนอยู่มา วันหนึ่ง นี้ท่านเศรษฐีพร้อมทั้งเทวี ทั้งสามสมรได้สร้างศาลา งามถาวรเว้นแต่ สมรเมโสชาดา
นางเป็นเมียหลวง ห่วงแต่สมบัติ ไม่คิด กำจัดมักชะ ริยา บำรุงแต่ร่าง ดังนางก็จะสร้างศาลากลัวจะหมดเปลืองมีเล็กมีน้อยก็คอยแต่ยัด บำรุงแต่วัด ไม่เห็นเข้าเรื่อง เน่ ฉันถามอะไรหน่อยนะ ถามอะไรหน่อยพี่มานพ
อะไรเลยน้องสุชาดา
พี่จะไปไหนเนี่ยวันเนี้ย
โอ้วันนี้พี่จะชวนสุธรรมานันทาจิตตาไปสร้างศาลา
ไม่เบื่อกันหรือไงเข้าวัดเข้าวาไปสร้างศาลาไปทำวัดทำวาไปทำบุญทำบุญสุนทาน
พี่พี่ไปจองเสาทุกต้นทุกต้นเขาไว้เนี่ย
โอ้ เปลืองเงินเปลืองทองเข้าวัดเข้าวาไปสร้างศาลาน่ะ
วันนี้ก็กะจะมาชวนน้อง
ไปซื้อกับข้าวกับปลาถวายพระถวายเจ้ามันเปลือง เนี่ยทำอย่างฉันเนี่ย
อะไร
ไปไหว้เจ้าดีกว่าซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ไหว้เจ้าโน่น เวลาลามาแล้วอย่ามากินอย่ามาแจกลูกแจกหลานได้ เวลาซื้อของถวายพระเป็นไงเหลือกลับบ้านไหมพระยัดหาหมด
โอ้ยอย่าไปเที่ยวพูดอย่างนั้นมันบาปมันกรรม
ฉันไม่สนใจแล้วพระเจ้า
วันนี้พี่จะกะกะว่าจะมาชวนน้องโสชดาไปช่วยกันสร้างศาลา
ฉันไม่ไปวันนี้ฉันมีนัด
นู่นว่าจะให้เป็นเจ้าภาพช่อฟ้าสักอันหนึ่ง
ฉันไม่ชอบฉันมีธุระ
ช่วยหลวงพ่อสร้างสร้างโบสถ์สักหลังหนึ่ง
ก็เรื่องของหลวงพ่อฉันจะพาไปไปตอนนี้ฉันไปหาเพื่อนฉันนัดเพื่อนไว้ ฉันตั้งใจไว้แล้ว
ตั้งใจอะไรน้อง
บ่ายโมงฉันจะไปเล่นไพ่
โอ้
สี่โมงเย็นฉันไปส่งแชร์
ปาด
ห้าโมงเย็นฉันไปเดินเล่นโรบินสันสระบุรี หน้าที่ของฉันมีหน้าที่ใช้เงินเก็บเงินเก็บทองส่วนพี่บรรดาเมีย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 ทั้งหลาย